เพื่อนๆวันนี้มาเช็ค พัดลมนะครับฮาตาริพัดลมฮาตาริ สายไฟเราลองเสียบปลั๊กให้ดูก่อนนะ เสียบปลั๊กดูก่อนนะ เสียบปลั๊กแล้ว นี่อันนี้เบอร์0นะ เบอร์1ไม่ติด เบอร์2ไม่ติด เบอร์3ไม่ติด อาการนี้เป็นไปได้ว่าฟิวขาดนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมแกะฝาออกแล้ว ตอนนี้ผมแกะฝาออกแล้ว แกะต่อไป ให้เช็คฟิวน่าจะอยู่ช่วงนี้นะเพื่อนๆนะแกะดู ฟิว เพื่อนๆเห็นไหมฟิว ด้วยมิเตอร์ ปรับมิเตอร์ไปที่โอห์มตืดแล้วก็เช็คดู ถ้าฟิวใช้ได้มันก็จะดังตูดไม่ก็จะดังอย่างนี้นะ มันก็จะดังอย่างนี้แตะขาเดียวกัน ทีนี้มันจะแตะคนละขานะเพื่อนๆ แตะคนละขา อันนี้ไม่ดังไม่ดังนะฟิวขาดนะเพื่อนๆนะ เปลี่ยนฟิวตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนฟิวตัวหนึ่งเพราะว่าพัดลมมันหมุนดีอยู่ boost โอเคอยู่ boost จะได้เป็นปูนลูกปืนนะเพื่อนๆนะอันนี้โอเคอยู่ เป็นเดี๋ยวผมก็จะ เปลี่ยนฟิวตัวนี้นะฮะแล้วก็ส่วนเพื่อนไป ได้ฟิวมานะแต่ว่าเป็นฟิว ของหม้อหุงข้าวนะ ของเดิมมัน145องศานะเป็น145แต่ว่าหม้อหุงข้าวนะ ฟิวหม้อหุงข้าว145โอเค145เหมือนกันได้ ตอนนี้เราก็ไปขัดนะ เสร็จแล้วประกอบเข้าไปเลย ตอนนี้ผมเปลี่ยนฟิวส์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เสียบปลั๊กไปแล้ว เสียบปลั๊กไปแล้ว แต่ว่าตัวเนี้ย แคปตัวเก่า มันเสื่อมสภาพ แล้วทีนี้มันเสื่อมสภาพยังไงผมจะกดให้ดูแล้วว่า มันจะหมุน มันไม่หมุนเลยเพื่อนๆเอาง่ายๆเลยกดเบอร์ 1นะนี่เบอร์ 1เบอร์ 1เห็นไหมครับไม่หมุน เบอร์ 2ไม่หมุน เบอร์ 3ไม่หมุน แต่ว่ามันประมาณนี้นะ ทีนี้ผมได้ cap ตัวนี้มา cap ตัวนี้ cap run นะครับเรียกว่า cap run 2.3 ไมโครครับของเดิมมัน 2.5 ไมโคร นี้ เพื่อนๆคอยระวังเรื่องไฟฟ้านะครับ ถ้า ใครไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้าก็ควรระวังนะครับ อันตรายห้ามลอกเลียนแบบนะ นี่นะ ผมจะเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็น แคปรันนะไปจิ้มเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ผมจะเปิดก็คอยระวังนะเพื่อนๆนะจะเป็นแล้วผมจะแตะประมาณนี้นะ ผมจะแตะประมาณนี้ นี่เพื่อนนะ เห็นไหมเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นพัดลมไหม ออกไม่มีแรงเห็นไหม แล้วก็อันนี้เบอร์หนึ่งนะเพื่อนๆนะ เบอร์หนึ่ง โอเคนะครับเพื่อนๆถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ